เท้าความต่อจากคลิปตอนที่1หลังจากมองเห็นหน้าพราหมณ์เป็นผู้ชายร่างใหญ่หัวล้านตื่นเช้าหลังทำวัดเช้ารีบแล้วพากันกับพี่ที่บวชและนอนกุฏิเดียวกันไปเล่าให้หลวงพี่ฟังท่านบอกเป็นเจ้าที่คิดว่าท่านคงกลัวเรากลัวเลยบอกแบบนั้นแม่เจ้าเอาจริงๆไม่เชื่อว่าเป็นเจ้าที่นะเจ้าที่จะมาสิงร่างคนได้ไงตอนนั้นกลัวมากมาทำงานต่างถิ่นคนเดียวเป็นอะไรไปญาติพี่น้องไม่รู้แน่ตอนเย็นต้องนอนด้วยกันอีกวันที่2หลวงพี่ก็เอาน้ำมนต์รดให้พราหมณ์ที่ผีเข้าก็ร้องเจ็บปวดวันแรกเราคิดว่าแกอุปทานหรือเปล่าวันที่2นอนห้องเดียวกันเรานี้ขาสั่นเลยแถมพราหมณ์ที่ผีเข้าถามเราอีกกลัวไหมแหมแหมจะเหลือไม่เนี่ยฮ่าฮ่าตอนเล่าเนี่ยสนุกนะคะแต่ตอนนั้นแทบช็อกค่ะที่วัดนี้ 3:30 พร้อมกันที่ศาลาทำวัดเช้าฉันเช้าเสร็จก็จะไปสวดพระมาลัยตามอัธยาศัยคัมภีร์พระมาลัยเล่มใหญ่มากต้องแบกขึ้นบ่าห้ามหิ้วนะคะช่วงแรกที่ไปบวชตอนนั้นแม่พราหมณ์ที่บวชประจำแนะนำเล่มใหญ่ยาวมากนั่งสวดนี้ยังตายออกเลยค่ะตั้งแต่เช้าจนเย็นถึงจะจบบางคนต้องสวด2 วันถึงจะจบมีพีคกว่าคือมีคนหนึ่งแกเป็นร่างแกสวดเป็นภาษาเทพเว้ยตั้งแต่เกิดมาก็ผึ่งเคยได้ยินเว้ยภาษาเทพพี่เขาสวดแป๊บเดียวจบ55เราไม่มีร่างเอาสยางตายออกเลยภาษาเทพจะฟังเหมือนเสียงยุงพูดเร็วแต่จะดังและชัดฟังเป็นถ้อยคำกว่าเสียงยุงนิดหน่อยนิดหน่อยไม่รู้จะเปรียบกับอะไรให้เหมือนเสียงยุงนี้แหละคล้ายสุด55ตอนนั้นไปบวชใหม่ๆไม่เชื่อเต็มไปด้วยความสงสัยไปนั่งแก้วแก้วเขาแอบฟังภาษาเทพอะไรวะทำไมเขาอ่านไม่เหมือนเราพอดีพี่สาวที่พาไปบชวเล่าให้ฟังเอาจริงๆถ้าไม่เห็นกะตาไม่ได้ยินกะหูจะไม่เชื่อเลยมันเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นกะตาทำวัดเย็นเสร็จพี่สาวที่มาบวชด้วยกันจะพาไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามรับฟังคลิปต่อไปกำลังสนุกเลยค่ะ